ต่างหาก
อืม
ครับกราบนมัสการครับผม
อืมอ่ะเจริญพรจ้ะ
กราบนมัสการครับ
ครับผมอาจารย์
อ่ะมาตามเลขลาวอันนั้นเลข
เลขสวดมันบ่
เลขสวด
เลขสวดบ่เขาไก่เคียงเธอทินแต้มอืม
อืม
สามหมอนะ
ไหนสี่เก้าสี่สี่ศูนย์บางคนเบิ่งแปดศูนย์แต่ข่อยบ่เห็นเก้าศูนย์มันบ่ไกลเลยกายพุด
อืม กายพุทธติ
ซุ่มเบิดแล้วมีบ่นี่อาจารย์
ไหนเห็นยัง
ได้ ซุ่มเบิดแล้วนะซุ่มเขียนเบิดแล้ว
ยัง
โอ้อันนี้เลขสวด
กายพุด
อ่ะเอามาตามเลขลาวพัฒนา
อืม
มันออกอย่างฮะ
ของวัน
นี่ยังมัน ฮะ
ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สาม
ครับผม
เอาสูตรใหม่
ครับผม
สูตรใหม่
มันจะเดินบ่
เอาท่านส้มเป็นที่ท่านครับ ของปูให้บน
ครับ
ให้ล่างไปขึ้นบนนะครับ ผมคือเลขจับคู่ของกับปูกับเขานะครับ ปูศูนย์เจ็ดเฮา
หาหลายๆสูตร
อ่าแตกกันนะพี่น้องเลขเล่ากัน หลังจากผิดหวังจากเลขกับรัฐบาลไทยมาตามลาวกันต่อได้พี่น้องเอฟ
โอ้ผม ผมไม่ได้อยู่บ้านผมออกมาข้างนอก
ซี
มันออกอย่างฮะ
จำไม่ได้นะ
เก้าห้าเก้าครับลางออกเจ็ดเก้า
อีกแล้ว
ครับผม
ลองเบิ่งในยูเบิ่งในนี้ก็เอาอะไรตัว
ครับ
สามวันจันทร์ที่สามครับ
วันที่วันจันทร์ที่สามครับผม
สาม
อ่ะจันทร์ที่สามแล้วเด้อพี่น้องลาวพัฒนา
สก หกห้า อืมเอาสูตรใหม่โหลด
ครับผม
สูตรเก่ายังบ่คำนวณ
ครับเอาสูตรใหม่ที่ครับผม
ครับครับ
ลองสูตรใหม่ดู
อ่ะครับผมสูตรใหม่
ครับผม
ใหม่ๆนิ้วๆเลย
สามตัวมาตัว
น้องเขาบอกเลยไทยตัวน้องวัน
ครับผม
อืม
ครับครับครับผม
อืมอืม
ครับ
ลองสูตรใหม่เบิ่งเด้อ
คันจะเอาสามตัวมาตัวนี้บ่หลุดจักเที่ยก็แล้วกันนะ
<laughs>
หาเลข
<laughs>
เก้ากับ
ครับผม
เจ็ดบวกกันเป็น
ครับผม
หกหาเลขวิ่งก่อน
ครับหาเลขวิ่งก่อนครับผม
หาลบสองเหลือเท่าใดสาม
ครับผม
สามสองหนึ่งอ่าชุดเน้นชุดเน้น
ตั้งมูลนิธิแล้วนะมูลนิธิอาหารหมาบริจาคด่วนหมาล้นวัดแล้วเลย
ชุดเน้น ชุดเน้นชุดเน้น
หมาล้นวัดแล้วนะ
เอาเขียนนะสิไปลอกเอาน้ำหนก
อืม
สิบ่ได้เอาบาทสองหน่วยบ่ไปบินบาท
จับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้า
อันนั้นล่างบ่ครับผมอาจารย์
ยังไม่ได้คำนวณล่างเลยจับคู่ไปก่อนเดี๋ยวจะคำนวณเบิ่งอีกแค่นึง
ศูนย์แม่อาจารย์
ครับผม
จับคู่ก่อนจะตรงกันบ่
หกเก้าอีกต่างหากเก้าหก
สูตรไหม
พันเกี่ยว
อ๋อสูตรใหม่
เออ
นี่
จะเป็นบนแล้วเนี่ยมันตรงกันเลขบน
ครับบน
อ่า
นี่ก็รถคันนี่แหละคนว่าคันว่ารถเนี่ย ไม่เพชรอยู่ มันน้ำซื่อๆแท้ๆมันบ่คือพ่อ
ฝันเลย
บ่ซื้อ
อืม
ซื้อหกศูนย์
นั่นล่ะกันคนว่าคันเจ้าซื้อหาศูนย์มันสิออกตัวอื่นดิ
ชุดใหม่
เออจังหวะน่ะซื้อหกศูนย์
สูตรใหม่
เอาแล้วบอกครับมันสุดไหม
เจ้าเงือโพดเพิ่นก็จับคู่ไว้ให้เรียบร้อยเบิดแล้วสิจะไปซื้อได้หกอยู่ทางหน้าศูนย์อยู่
สูตรใหม่เอาแล้วเด้อ <laughs>
วิ่งตัวไหนครับผมอาจารย์
ท้ายสุด
สูตรใหม่นี่วิ่งบนเนี่ยตัวนี้บน
วิ่งบน
อันนี้ถ้าถามตัวมันซื้อได้บัตร
บนนี่เดียศูนย์กับหนึ่ง
หกเก้าสามอันนี้บัตร
ศูนย์กับหนึ่งครับผม
วิ่งศูนย์หนึ่งเป็นเน้นที่หนึ่ง
วิ่งศูนย์กับหนึ่งเนาะอาจารย์
เลขมันมีหนึ่งอ่ามีแค่
เน้นหนึ่ง
อันที่หนึ่งสูตรใหม่ใช้ปิ้งลงหมดแรก
ครับผมโอ้งวดแรกงวดแรกไม่ไม่นิ้วตัวนี้
แค่ <laughs>
อ่ะมาใหม่ไฟแรงนะพี่น้องชมเนอะ
มาไหมมาไหมให้ดูจะเดินวะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก
ครับ
คืออยู่
ถ้าถามว่าเดินกันจะกลับไปใช้สูตรเก่า <laughs> ลงงวดแรกให้ดูจะไปต่อวะ
ครับผม
อืม
ปกติเราถามเลขอาจารย์พ้นประจำดิ
สองสี่สองห้าสองหก
อาจารย์พ้น
อ่าอันนี้ล่าง
หกเก้าสามผม
นี่แหละคนหิวว่าถือ
ผมว่าเพชรก็มีจังซี่เหมือนกัน
ถือตัวเดียวก็ถือ
ฮะ
มีจังซี่คือกันแม่นบ่
มี
ถึงว่าวัน
มี
อืม
ไอ้เรียกยัง
นี่เห็นบ่
โอ้ยบกเกี่ยวถือน้ำไผ่
มี ลักษณะอยู่ในรถ
แบบนี้เลข
โอ้ย
ล่างอ่ะติดตัวไหนนะหาก่อนเด้อหาเลขติดตัว
จ่ายไว้อยู่
โอ้ยในห้องหล่อมาก
ครับ
หาเลขติดล่างก่อน
ข้อยบ่มีน้ำร้อนวันนี้ข้อยบ่ได้บ่เขียน
เอาหลายๆสูตรมาใส่กัน
โอ้ย
ล่างตัวนี้บนเด้อ
อืมบนเลย
ล่างชนที่หกกับเจ็ดเน้น
วิ่งหกกับเจ็ด
อืมเน้นที่หกลองเจ็ด
ครับผม
เน้นตัวติดหกอ่ะ
หกกับเจ็ด
อ่าส่วนเจ็ดลอง
เอาอีกแล้วชนกันกับสุดชาวนายนอนนาอีกแล้ว
ชนอีกแล้วว่าชนกับทีมงานหลายๆอีกแล้ว
ครับ <laughs> หกกับเจ็ดทีมงานโดยใดอีกแล้ว <laughs> อ่ะครับผม
บน
นี่แหละหาหลายสูตรด้วยกันแต่ตัวนี้เป็นสูตรใหม่หาเอาสูตรเก่าไปเรียกชน
ครับ
เออ
ครับเด่นที่หก
อืม
ครับผมบนเด่นที่หนึ่ง
อืม
จับคู่เด่นในพี่น้องอีกที่ครับผม
จับคู่
โอ้ยคือบ่ซื้ออีก
เน้นที่หนึ่ง
เน้นหนึ่ง
อืม
นะครับผมหนึ่ง
อืม พิจารณาเบิ่ง
ปัดนี้เด่นที่ เจ็ดหกแปดหกเก้าหกนะครับเนาะ
เออ เลขพี่น้อง เหมือน
เลขพี่น้อง
เออ
อ่ะนะครับพี่น้องเลขที่ครับผม
อาทิตย์ที่แล้วบ่หนีเจ็ดเลย
เออ
ครับผม
<laughs> เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้ามาหมดตลอดอาทิตย์เลย
อืม
ครับผม ทั้งอาทิตย์ได้เนาะอาจารย์เนาะ
โอ้
เออหมดอาทิตย์เลย
ก็มี มีแค่นี้นะครับอาจารย์เนาะ
เอามีคะแนนเลขเล่า
ครับผมครับผมขอกราบขอบคุณอาจารย์ในไลน์ครับ
คิด อ้าวเฮงๆรวยๆ
ครับผม
พิจารณาเบิ่งตรงกับสูตรไหน
ครับผม
ถ้ามักก็จัดบ่มักก็ผ่าน
ครับเท่านั้นเท่านั้นเนาะ
เข้าอยู่ดอกงวดนี้
<laughs> สูตรใหม่ให้เด้ง
ครับผม อ่ะครับพี่เบิ้งตัวพี่กันต่อพี่น้องชม แอดเขียนมาให้ชัดเจนขึ้นก็เก่า ครับพี่น้อง อ่ะเสียงพ่อเพชรอ่านนุ่มบัตร
เดี๋ยว
เอาหย่อลงมามันใหญ่ล้นจอ ใหญ่อะไรก็ล้นจอขั้นต้นอันอันขั้นตัวน้อยพัดอันขั้นตัวน้อยพัดว่าบ่เห็น
เอาไว้อยู่บ่ เอาไว้อยู่บ่นี่
ครับขั้นตัวน้อยว่าเห็นขั้นเอาขึ้นมาเป็นรถจอ
พี่น้องพี่เออพี่น้อง <laughs> พี่น้องเฮาก็ได้ เอา
ครับผม
พี่น้องก็มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเด้อ วันจันทร์ที่สามตุลาสองห้าหกห้าเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
เลขบนวิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์เน้นที่หนึ่งนะครับเด้อ
เดี๋ยว
ตัวน้อยๆ อันใด
มันนิ่มนี้
โอ้ตัวเน้นตัวเน้นบนบ่ได้ขีดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
เอาพอแต้มเติมเข้าไป เอาส่วนเลข จับคู่บนนะครับเด้อ หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสี่สองห้า สองหก สามสี่สามห้าสามหกอันนี้คือบนนะครับเด้อ ล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดเน้นที่หกเนาะครับเนาะ
ครับผม
จับคู่ก็มี เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
ครับ
แปดสี่แปดห้าแปดหก เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดติดหกกับเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอฟ ซี บางทีเฮาไปบ่
บนทุกล่าง
ข้อข้อ
ก็เจ็ดหก
เรียกว่าสามตัวพอ
แปดหกเก้าหกเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผม
ครับผม ครับพอเพจอ่านเรียบร้อยแล้วพี่น้องชมแคปหน้าจอไว้เด้อ อ่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอให้รวยๆปังกัน
เน้นเจ็ดหกเจ็ด แปดหกเก้าหกนะครับเอฟ
ซื้ออยู่
ซี
<coughs> สำหรับลาวพัฒนา
บนล่าง เน้นที่หก ส่วนบนเน้นที่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับเนาะ
ครับผม ก็ขอขอบคุณคุณปูศูนย์เจ็ดเฮา
เอา แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อเอฟซีมัก
ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนากันนะครับผม
จัดขัดกระพานเนาะครับเนาะลาวพัฒนา
มันก็ซื้อว่ายากเลยแหละ
เอาไว้เจอคลิป
ปู่ศูนย์เจ็ด
ซื้อกันง่ายๆ
หน้าคลิปนี้
นะครับเนาะ
จุดโชคกันหมานกันครับผม
หาศูนย์หกเก่าก็แล้ว
เอาคลิปนี้พอแต้มมีแค่นี้นะครับเอฟ
ขอให้ท่านผู้ชม
ซี
ก็มีแค่นี้เอาศูนย์ใส่
สู้ๆกันมานะครับเด้อวันที่
หกข้างหน้า
สามตุลาสองห้าหกห้านะครับเด้อพี่น้องเด้อ
สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะถูกหวยรวยเงินกัน ครับ
เอาขอให้พี่น้อง
ไว้พบกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ
อยู่ดีมีแห้งตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
อ สวัสดีครับผม
หาศูนย์รับรองว่าเลขบ่ออก